ตามที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมตาม กลุ่มต่างๆนะฮะที่ได้ชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนั้นนะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอสรุปผลการปฏิบัติตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมของพรรคประชาธิปัตย์ รวมตัวอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขณะนี้มีผู้ชุมนุมประมาณ ห้าร้อย คนนะครับสองกลุ่มผู้ชุมนุมกองทัพประชาชนต่อต้านระบอบทักษิณกปท ยังอยู่รวมตัวอยู่ที่สะพานผ่านฟ้ามีกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ หกร้อย คน สามกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปท รวมตัวกันที่บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินมีกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการจราจร ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชน ถึงผู้ชุมนุมดังต่อไปนี้นะครับ ด้วยมีประกาศคณะ รัฐมนตรีมีมติให้พื้นที่เขตดุสิตเฉพาะแขวงดุสิตและแขวงจิตรลดา เขตพระนครเฉพาะแขวงพระบรมมหาราชวังแขวงตลาดยอดแขวงบวรนิเวศแขวงบ้านพานถมแขวงบางขุนพรหมและเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเฉพาะแขวงวัดโสมนัสเป็นพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ดังนั้นเพื่อการรักษาความเรียบร้อย และปฏิบัติตามกฎหมายกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงขอให้ผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกพระรูปถึงแยกจปร ออกไปจากบริเวณพื้นที่อาคารหรือสถานที่ที่อยู่ในขณะนี้ และนำยานพาหนะออกไปด้วยหากฝ่าฝืนจะมีความผิด ตามข้อกำหนดและประกาศที่ออกประกาศตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการจราจร และการศึกษาของเด็กนักเรียนโดยขณะนี้ได้มีโรงเรียนที่ประกาศปิดปิดการเรียนการสอนในวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว สิบสาม โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนสตรีวิทยา สอง โรงเรียนวัดธรรมาภิรตาราม สาม วัด โรงเรียนวัดเบญจมบพิตร สี่ โรงเรียนวัดจันทรสโมสร ห้า โรงเรียนวัดเทวราชกุญชร หก โรงเรียนวัด สมนานำบริหาร เจ็ด โรงเรียนวัดประชาระบือธรรม แปด โรงเรียน วัดสวัสดวารีศรีมาราม เก้า โรงเรียนวัดราชผาติการาม สิบโรงเรียนสุโขทัยสิบเอ็ดโรงเรียนวัดบวรนิเวศสิบสองโรงเรียนราชวินิตและสิบสามโรงเรียนมกุฏกษัตริยารามจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาโปรดทราบโดยทั่วกันนะครับกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าจปรนะฮะสืบเนื่องมาจากว่าบริเวณจปรเนี่ยเป็นจุดที่กำหนดเป็นถนนที่ห้าม นะในประกาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้แจ้งให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทราบให้ออกไปจากพื้นที่นะและในช่วงเช้าก็ได้มีประกาศแจ้งเพิ่มไปนะครับแล้วหลังจากที่มีการ แถลงข่าวในวันนี้แล้วนะฮะผมและคณะก็จะออกไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณหน้าจปรนะครับก็จะเรียนเชิญทางสื่อมวลชนได้ไป ร่วม ในการที่จะทำข่าวด้วยครับหลังจากนี้ก็ขณะนี้กำลังประสาน การปฏิบัตินะฮะโดยให้ทาง ผู้ประสานงานกำลังประสานอยู่นะครับก็คิดว่าอีกประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะเข้าไปเจรจา การประชาสัมพันธ์เป็น กระดาษที่เราได้แจกจ่ายไปเป็นประกาศนะครับซึ่งจากการประกาศเนี่ยก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับและในส่วนนี้ก็ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้สั่งการให้ออกไปเจรจานะเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ไปโดยกระดาษเนี่ยนะก็มัน ยังไม่มีอะไรที่จะเป็นผลนะครับเนื่องจากว่าการ ไม่ได้พูดจากันเนี่ยก็อาจจะ อาจจะมีเหตุมีผลในส่วนที่เราจะต้องรับรายละเอียดมานะครับถ้าหากว่า รายละเอียดที่ได้รับมานะฮะก็อาจจะมีการเจรจาต่อรองและพูดคุยกันถ้าหากเขารับได้นะเขาก็อาจจะออกไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่นะฮะเราคงจะได้ไป สัมฤทธิ์ผลนะครับหรือว่าอาจจะหนึ่ง สอง สามนะสิ่งที่เขาต้องการอาจจะได้ในหนึ่งนะก็อาจจะมีการต่อรองกันนะว่าหนึ่งที่เราให้ไปนะก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายหรือไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมที่ไม่กระทบต่อปัญหานะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทุ่มก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่กระทบและเดือดร้อนกับที่
ไม่เป็นผลเนี่ยครับ ทางกองบัญชาการได้มีนโยบาย
ผู้บัญชาครับ พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยการจราจรก็ติดขัดเจ้าพนักงานจราจรเพิ่มเติมอีกสองฉบับนะเดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยเราทำเอกสารเรียบร้อยจะได้แจกจ่าย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผ่านฟ้า แล้วก็